วันนี้บีอยากมาสร้าง mindset ที่ดีให้กับช่างต่อขนตาค่ะ ที่เขาบอกว่าอาชีพนี้ต้องอดทนสูงและใจเย็น เป็นคำที่ครอบคลุมจริงๆ เพราะอาชีพนี้ทำงานบนดวงตาลูกค้าเลยต้องระวังสูง กว่าจะเป็นช่างได้ต้องฝึกฝนอย่างหนักและไม่ย่อท้อไปก่อน ส่วนที่บอกว่าต้องใจรักจริงๆ เพราะเมื่อทำได้แล้วก็ต้องทำต่อๆไป เพื่อให้ตัวเองเกิดความชำนาญเสมอ นอกจากความใจเย็นและรักในงาน อย่าลืมใจเย็นในอาชีพด้วยนะคะ เพราะสถานการณ์จริงไม่ได้ราบรื่นกับเราเสมอ อาจจะเจอลูกค้าขยับตัวบ่อยบ้าง มีเวลาให้เราน้อยบ้าง นัดเลื่อนๆบ้าง แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราสามารถผ่านทุกสถานการณ์ไปได้คือความเข้าใจลูกค้าค่ะ เข้าใจว่าบางท่านไม่เคยต่อเลย เข้าใจว่าบางท่านมีธุระต้องรับสายจริงๆ เข้าใจว่าลูกค้าบางท่านก็ธุรกิจรัดตัวแต่เลือกต่อกับเราด้วยความไว้วางใจ จงเข้าใจลูกค้าของเราให้มากๆ และบริการเขาอย่างดีที่สุดค่ะ เพราะเราคือช่างต่อขนตาที่ perfectionist และมีความ professional เผื่อเวลาให้ลูกค้าเราเลทผ่อนปรนแล้วเข้าใจลูกค้าทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่น หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านมีมุมมองการทำงานอย่างมีความสุขนะคะ จาก Blashes Studio ค่ะ